สวัสดีครับทุกคนนะครับ อันนี้ไลฟ์ถูกกลุ่มเนาะ <laughs> เดี๋ยวนะฮะ ขอปิดเพลงนิดนึงนะครับ ปิดเพลงนิดนึงนะครับ โอเค สวัสดีครับ คุณสุมนทานะครับ เข้ามาชมคนแรกเลยนะครับ คุณหนูอุเหรอครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอแนะนำตัวสั้นๆนะครับว่าผมเป็นใครแล้วก็มาทำอะไรในกลุ่มที่มีแต่สาวๆเต็มไปหมดเลยนะครับ เท่าที่ผมดูนะฮะสมาชิกทั้งหมดมีอยู่ตอนนี้เจ็ดสิบกว่าคนนะครับ แต่ว่ามีผู้ชายเนี่ยแทบจะนับคนได้นะครับ ประมาณ สามสี่ คน ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในผู้ชายคนนั้นนะครับ <laughs> ก็อยากจะบอกว่าสาวๆทั้งหลายนะครับ รบกวนทนุถนอมพวกผมหน่อยนะครับ อย่าอย่าอย่าโหดร้ายกับพวกผมมากนะครับ โอเคนะครับ ก็ นับว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับ ที่ได้มาอยู่ห้องนี้นะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยจะเรียกว่าถึงจะมีประสบการณ์แต่งงานมา สิบสอง สิบสาม ปีแล้ว แต่ว่ายังก็ยังต้องเรียนรู้อยู่สม่ำเสมอนะครับ แต่ผมจะบอกเลยว่า วิธีดึงดูดคู่หรือว่าการที่ครองชีวิตคู่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสจนแบบว่าใครก็ทำไม่ได้นะครับ ทุกคนทำได้หมด เพียงแต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่ซึ่งคุณอาจจะ ไม่รู้หรือว่ายังไงก็แล้วแต่ผมจะมาแนะนำแล้วก็ เรียกว่าให้คำปรึกษาดีกว่าเนาะสวัสดีครับ คุณอะไรนะ คุณชนันทิชนันชิดานี่คุณอะไรนะครับ คุณคุณอะไรนะ ผมจำไม่ได้ มีคนที่แนะนำมีคนที่แนะนำในในโพสต์ที่ผมโพสต์ไปนะครับ ก็หลายท่านอยู่เหมือนกันประมาณ หกเจ็ด ท่านนะครับ ผมจำชื่อไม่เล่นไม่ได้ ก็รบกวนแจ้งชื่อเล่นมานิดนึงนะครับ จะได้รู้จักกันไว้นะครับ แต่ว่ามีพี่ท่านหนึ่งที่ inbox เข้ามาแล้วอันนั้นนะผมจำได้นะครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ กับของทั้งคุณเองนะครับ ก็จะคุณเจมี่เนาะโอเค คุณเจมี่นะครับ คุณเจมี่ได้ข่าวว่าคุยกับวินแล้วเนาะ <laughs> แซวนิดนึงนะครับแซวนิดนึงก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก้าวเดินไปด้วยกันนะครับ โอเค ในเรื่องของการที่จะดึงดูดคู่เข้ามานะครับ เอ่อผมขอใช้มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้มาเองดีกว่า เป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้มาจากการเนี่ยที่คุณเห็นผมหนังสือเยอะแยะมหาศาลอะไรเงี้ยครับผมเป็นมนุษย์ที่แบบว่าบ้าการอ่านหนังสือมากเลยนะครับ นอกจากบ้าแล้วไม่พอนะครับ ยังเอามาทดลองใช้เองนะครับ สวัสดีครับ คุณปุญญนุชนะครับ คุณปุญญนุชนะครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรเอ่ยครับรบกวนแจ้งมานิดนึงนะครับ ผมเป็นคนที่แบบว่า <laughs> บางทีก็หลาย ๆ ท่านแล้วผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ เอาละครับ ผมไปเจอ จะเรียกว่าเป็นเคล็ดลับเหรอก็ไม่เชิงว่าเป็นเคล็ดลับเป็นข้อสังเกตดีกว่าเป็นข้อสังเกตที่ว่าทำไมกันมันไม่ใช่แค่เรื่องของความรักนะครับมันเป็นเรื่องของการทำงานการหาเงินการประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องในทุกแง่มุมของชีวิตเลยก็ว่าได้ สิ่งที่ก่อนที่จะเข้าไปลึกกว่านี้นะครับเพราะด้วยความที่แบบสองสาวพลังสูงทั้งสองคนนะครับเขาออกมาไลฟ์นะครับทั้งทั้งวินทั้งพี่ตานะครับออกมาไลฟ์นะครับผมเลยแบบว่า ทนไม่ได้นะครับของขึ้นนะครับเลยต้องออกมาออกมาบ้างนะครับออกมาแชร์สิ่งที่ตนเองรู้บ้างแล้วก่อนที่มันจะไปไกลกว่านี้ผมก็เลยอยากจะมาบอกพื้นฐานกันก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาอีกครั้งหนึ่งจะพูดอ้อมไปอ้อมมาทำไมนะครับหาจุดลงไม่ได้เนาะ เอาละครับ ก็สิ่งที่ทุกคนควรจะรู้นะครับว่ามันมี ข้อแนะนำอะไรนะครับ ผมขอใช้ทฤษฎีเป็นอย่างนี้ครับเป็นทฤษฎีที่ผมตั้งขึ้นมาเองว่าทฤษฎีที่เรียกว่า Mars นะครับมานะครับเดี๋ยวผมเขียนให้นะครับว่ามามีอะไรบ้างนะครับ M A R นะครับ ทฤษฎีที่เรียกว่า Mars นะครับเห็นชัดเนาะเสียงผมโอเคนะครับแต่พอเอ่อกระดาษขึ้นมาหน้าก็จะดำไปนิดนึงนะครับ Mars นะครับที่แปลว่าดาวอังคารนี่แหละดาวอังคารนี่แหละครับดาวอังคารสีแดงนี่แหละครับ เอ่อ ส่วนแรกที่ทุกคนจะต้องเข้าใจก่อนก็คือตัว M เนี่ยครับ M M อยู่ไหน M อยู่ไหนมันมันกลับด้านเนาะผมก็เลยจะดูงงๆนิดนึงตัว M ตัวแรกนี่ครับสำคัญมากที่สุดเลยนะครับ M แรกคืออะไรเดี๋ยวผมเขียนให้ M แรกก็คือ N S E T นี่นะครับ Mindset ครับ มาตัวแรกคือดาวอังคารตัวแรกที่ต้องต้อง ต้องให้ความสำคัญกับมันมากที่สุดคือคำว่า mindset ครับ mindset เนี่ยก็คือที่พี่ตากับวิน ได้สื่อสารไปแล้วนะครับ mindset เนี่ยมัน มันคือสิ่งที่เรียกว่าเป็นความเชื่อเป็นประสบการณ์เป็นความคิดเป็นทุกอย่างเลยแต่ผมขอเรียกมันง่ายๆว่าเป็นความเชื่อแล้วกันนะครับ ถ้า ส่วนใหญ่แล้วนะครับคนที่มีประสบการณ์ที่ไม่ดีในชีวิตคู่หรือว่าชีวิตเขาเติบโตมาด้วยพ่อแม่ที่เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยอบอุ่นเท่าไหร่หรือว่ามีปัญหาในชีวิตคู่หรือมีพ่อเจ้าชู้มีแม่ที่แบบว่าไม่ได้เลี้ยงดูแลอย่างดีเท่าที่ควรนะครับ mindset ก็คือความเชื่อเนี่ยมันจะฝังเข้าไปอยู่ในตัวของคนคนนั้นนะครับ แล้วมันก็คือกลายเป็น เอ่อมันจะ drive ชีวิตเราครับ drive ก็คือพาชีวิตเราไปในจุดที่บางทีเราก็ไม่อยากเจอนะครับสวัสดีครับวินสวัสดีครับพี่ตาสวัสดีครับ Mindset เนี่ยมันแบ่งเป็นสองอย่างนะครับ ขอพูดคร่าวๆก่อนเนาะไม่ไม่ลงลึกไม่ลงลึกนะครับ สวัสดีค่ะลุงซิมแหมเรียกลุงได้นะครับเรียกลุงได้คือเพื่อนกันเพื่อนกัน ผมอายุ สี่สิบเอ็ด นะครับผมอายุ สี่สิบเอ็ด วินเท่าไหร่ก็นะครับเดาเองนะครับ เล่นซะเลยเล่นซะเลยนะครับ เอ่อเพราะผมไม่แคร์เรื่องอายุเนาะอ่ะ mindset นะครับมีอยู่สองอย่างก็คือที่เรียกว่า fixed mindset กับ growth mindset fixed mindset เนี่ยก็เป็น mindset ที่เป็นความเชื่อที่แบบว่าฉุดรั้งคุณไม่ให้คุณก้าวไปไหนในชีวิตอะฮะอาจจะเป็นเอ่อทำให้คุณไม่กล้าที่จะมีชีวิตคู่ ไม่กล้าที่จะออกไปหาผู้คนด้วยความเชื่อบางอย่าง อาจจะเป็นการที่คุณมองว่าตัวเองอ้วนไปผอมไป อายุมากเกินไป อายุน้อยเกินไป เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย เป็นคนที่ชอบเพศเดียวกัน อะไรก็แล้วแต่ล้วนเป็น fixed mindset ทั้งนั้น ผมขอเรียกมันว่า fixed mindset เนี่ยผมขอเรียกมันคร่าวๆว่าเป็น <laughs> วินไอมานะครับ ผมขอเรียกมันว่าเป็น fixed mindset คือ mindset แบบกาวครับ mindset แบบกาว เพราะ fix เนี่ยคือมันยึดอยู่กับที่เลย mindset ของการยึดติดก็คือ mindset แบบกาวนะครับ มันทำให้คุณไม่กล้าก้าวออกไปไหน ไม่ ไม่แม้แต่จะแบบว่า เออลองนู่นลองนี่นะครับ แล้วผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งซึ่งมีคำถามเข้ามาบ่อยๆนะครับว่า อยากได้แฟนฝรั่งเนี่ยแต่ภาษาอังกฤษไม่เก่ง ก็มันไม่ยากนะครับ เดี๋ยวข้อต่อไปเนาะสวัสดีครับคุณตุ่มนะครับนี่จำได้เพราะว่าเคยคุยกัน นอกจาก fix mindset คือ mindset แบบกาวแล้ว mindset อีกแบบหนึ่งซึ่งพวกผมพวกผมนี่หมายถึงผมพี่ตาแล้วก็วินมีก็คือคำว่า growth mindset นะครับ ผมขี้เกียจเขียนอ่ะมันกลับด้านอ่ะมันมันเขียนยากอ่ะเอาแค่แค่ mindset ก่อนแล้วกันเนาะ growth mindset mindset ที่แปลว่า mindset ที่มีความเติบโต mindset ที่เติบโตขึ้นไปนะครับ growth mindset เนี่ยหมายถึงว่า เรามองทุกอย่างมันคือการที่เราก้าวไปข้างหน้าตลอดก้าวกระโดดต่อไม่ใช่ก้าวกระโดดก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆ ถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรบางอย่างมาทดสอบเราหรือว่ามีความท้าทายอะไรมาเนี่ยเราจะเราจะมองว่าไอ้สิ่งนี้มันจะสอนอะไรเราบ้าง แล้วมันก็ทำให้เราก้าวขึ้นไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เรียนรู้เรื่อยๆคำว่า growth mindset เนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยคือมีแต่คุณได้ประโยชน์ทั้งนั้น mindset แบบ growth แบบนี้ฮะผมขอแปลสั้นๆว่ามันเรียกว่า mindset แบบก้าวนะครับ mindset แบบก้าวกระโดด mindset แบบก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับคนที่มี growth mindset เท่านั้นเท่านั้นเลยนะขอใช้คำนี้เลยนะฮะคนที่มี growth mindset เท่านั้นถึงจะมีพลังดึงดูดได้อย่าง มหาศาลนะครับ คุณจะดึงดูดอะไรล่ะ สามีภรรยา สามีภรรยา สามีเนาะนี่สามีเนาะภรรยาก็มีบ้างนะครับบางคน <laughs> สามีภรรยา เงิน งานที่คุณต้องการชีวิตที่คุณปรารถนาหรือความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่คุณจำเป็นต้องมี growth mindset นะครับ คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคุณก้าวผ่านไปได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือ มานะครับมาตัวแรกที่ผมพูดถึงเรื่องมา คือตัว M ตัวแรกคือ mindset นะครับ แล้วตัวต่อมาซึ่งมันสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ อีกตัวหนึ่ง A เดาได้หรือเปล่า น่าจะเดาได้นะครับ A ตัวต่อมาสำคัญมากเลยนะครับ Mindset เนี่ยมันเหมือนกับเอ่อ ติดกระดุมเม็ดแรกนะครับ ถ้า mindset ถูกต้องอันต่อมา A คือ action นะครับ action นี่นี่นี่ผมเขียนกลับด้านนะครับผมโคตรเก่งเลย ชมตัวเอง ชมตัวเอง action นะครับ action action ก็คือว่า เอ่ออะไรล่ะ คุณอยากจะมีแฟนเป็นฝรั่งใช่ป่ะ หรือว่าคุณอยากจะมีงานหรือมีเงินให้มากขึ้นใช่ไหมครับ สิ่งที่คุณต้องทำต่อไปคือลงมือทำครับ ลงมือทำเหมือน growth hormone ไหม คล้ายๆกันเนาะ เพราะว่ามันทำให้ <laughs> growth hormone นี่มันมีผลทำให้ร่างกายเติบโตแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับ เว้นอย่ามาอย่ามาทำให้เขวนะครับ อย่ามาเขวนะครับ แต่ว่ามันก็ growth เหมือนกันนะครับ พูดถึงอะไรเนี่ย action นะครับ ถ้าเกิดคุณมี mindset ที่ไม่ถูกต้อง action คุณจะผิดด้วย ถ้าเกิดคุณมี fixed mindset คือ mindset แบบกาว mindset แบบยึดติด การกระทำของคุณ action ของคุณคือมันจะแบบว่าไปแบบยึดยึดติดติดแบบนั้นแหละครับ ถ้าคุณมีความเชื่อว่าคุณไม่มีทางหาคนดีๆมา คุณไม่คู่ควรอะไรอย่างเงี้ยฮะ คุณก็จะไม่ลงมือทำอะไร การไม่ลงมือทำอะไรก็ถือเป็น action แบบหนึ่งเหมือนกัน คือ action คือนอนเฉยๆ นอนแผ่แล้วก็ปล่อยให้ชะตาโชคชะตามันมันพาคุณไปนะครับ นี่ก็ถือเป็น action แบบหนึ่งเหมือนกัน การไม่ลงมือทำอะไรก็ถือเป็น action แบบหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณมี growth mindset สิ่งที่คุณควรจะต้องทำต่อไปก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน มันจะมี action หลาย ๆ อย่างมาให้คุณได้ทำให้คุณได้ก้าวไปเรื่อย ๆ นะครับ ตัวแรกตัวที่สองรู้แล้วเนาะ action คือต้องลงมือทำกฎแรงดึงดูดก็ต้องลงมือทำเหมือนกันนะครับ เอ่ออะไรวะ M คือ mindset A คือ action แล้วจะพอไหมเนี่ย ตัวต่อไป R R คืออะไร R R คืออะไร R คือ นี่ผมเขียนกลับด้านอยู่นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ R คือ result ครับ result ที่แปลว่าผลลัพธ์ ไม่ว่าคุณจะลงมือทำอะไรก็แล้วแต่มันจะเกิดผลลัพธ์เสมอเสมอ การที่คุณไปฝึกเรียนภาษาอังกฤษเพื่อจะได้สื่อสารกับชาวต่างชาติ นั่นแหละคุณได้เกิดผลลัพธ์บางอย่างขึ้นมาแล้ว เวลาที่คุณเจอชาวต่างชาติ คุณจะไม่ค่อยประหม่าหรือเวลาที่อะไรล่ะเอ่อถ้า mindset คุณถูกต้องตั้งแต่ต้องถูกต้องตั้งแต่แรกนะครับ แล้วคุณถึงจะลงมือทำบางอย่าง แล้วก็ผลลัพธ์ แค่คุณลงมือทำอะไรบางอย่าง มันจะมีผลลัพธ์มาให้คุณเสมอ อาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเมื่อลงมือมันจะมีผลลัพธ์เสมอ ไม่มีทางหรอกครับผลลัพธ์จะเกิด ไม่มีทางเลยนะครับ ว่าผลลัพธ์คุณจะเกิดโดยที่ไม่ action คุณมี mindset ที่ถูกต้องแต่คุณนอนอยู่เฉยๆฝรั่งที่ไหนเขาจะมาหาคุณล่ะครับ ใช่ไหมมันก็ make sense เนาะเขียนเก่งมากเขียนกลับด้านด้วยครับ มันต้องกลับด้าน จริงๆมันจะใช้กระดานไว้บอร์ด แต่ว่ามันสะท้อนแสงนะครับ มาก็คือ M A R R result อย่าลืมนะครับ ทุก action จะเกิด result ทุกการกระทำจะเกิดผลลัพธ์เอ่อไอ้ result เนี่ยเขาอาจจะเรียกว่ากฎแห่งกรรมก็ได้ กรรมคือ action เนาะกรรมคือกรรมคือการกระทำนะครับ result คือกฎแห่งกรรมคือคือการกระทำนะครับ และตัวสุดท้ายซึ่งมันสำคัญมากเหมือนกัน คือ S S เขียนแบบไหนวะ เดี๋ยวดูซิ S ถูกไหม S โอ้ถูกครับ S ก็คือ S O L U E I O N โอเค มาคือส่วนสุดท้ายนะครับคือ solution solution ที่แปลว่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวอาดูอาดูใหม่อันนี้นะครับทั้งหมดนะครับ Mars mindset action result และ solution solution ตัวสุดท้ายเนี่ยหมายถึงการปรับการปรับเปลี่ยนบางทีเนี่ยเราลงมือทำอะไรไปบางอย่างแล้วมันกลับไม่ work อะครับมันกลับไม่ work แล้วคุณก็มาแบบว่าโอ้โหไม่น่าเลยไม่น่าลงมือทำเลยรู้งี้อยู่เฉยๆดีกว่าอย่างนี้ไม่ใช่นะครับอย่างนี้ไม่ใช่ถ้าเกิดผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการนะครับคุณก็แค่ทำข้อต่อมาคือ solution ก็คือแก้ไขมันจริงๆมันไม่ใช่คำว่า solution หรอกครับแต่ว่าผมจะเอาให้มันเป็น S น่ะยังไงผมจะให้มันเป็น S มันก็เลยได้เป็นคำนี้นะครับจริงๆมันใช้เป็นคำว่า improve ก็ได้จะใช้เป็นคำว่าอะไรล่ะ solve problem หรืออะไรก็ได้นะครับแต่ว่าพอมันจะให้เป็นมานะครับบังคับให้มันเป็นดาวอังคารมันก็เลยกลายเป็น solution นะครับ solution เนี่ยมันก็เอ่อจะช่วยทำให้จะช่วยทำให้คราวต่อไปไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยมันเกิดผลได้มากขึ้นแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดแก้ไขแก้ไขแก้ไขไปเรื่อยๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำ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 มากเลยว่า mindset ต้องถูกต้อง mindset นี่สำคัญมากถ้า mindset ไม่ถูกต้อง action คุณจะผิดผิดแล้วก็อะไรล่ะผลลัพธ์ก็จะไม่ได้แล้วการแก้ไขก็จะผิดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะต้องเน้นย้ำมากที่สุดคือ mindset คือชุดความคิดหรือชุดความเชื่อนะครับก็วินเมื่อวานนี้วินเขาไลฟ์เรื่องเรื่องอะไรวะเรื่อง you I complete me ใช่ไหม I complete myself อะไรนี่แหละ I complete me นะนั่นคือ mindset หนึ่งเหมือนกันนะครับ mindset หนึ่งที่มีความเชื่อว่าตัวเราเองนี่แหละจะต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบก่อนแล้วถึงจะดึงดูดคนอื่นเข้ามาเข้ามาได้นะครับเข้ามาได้เมื่อก่อนผมก็มีความเชื่อเหมือนไอ้นี่เลยหนังเจอรี่แม็กไกวร์ผมดูแล้วโอ้โหน้ำตาน้ำตาตกน้ำตาแตกน้ำตาแตกน้ำตาตกเลยนะครับแบบว่าพระเอกแบบโอ้โหพูดประโยค you complete me แล้วแบบมัน touch เนาะเมื่อก่อนยังไม่มีแฟนนะครับแต่พอมามีแฟนมาแต่งงานเราก็เลยรู้เลยว่าไอ้คำว่าเราเนี่ยต้องเป็นคนที่เต็มก่อนแล้วถึงจะดึงดูดคนอื่นเข้ามานั่นมันถูกต้องแล้วนะครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเราเองเว้าแหว่งนะครับตัวที่เราเองแบบว่าเหงาอยากจะได้ใครบางคนอยากจะดึงดูดใครบางคนเพื่อมาเติมหลุมในใจของเรานะครับสิ่งที่คุณจะดึงดูดก็คือสิ่งที่คุณเป็นจำคำนี้ไว้นะครับว่าสิ่งที่คุณจะดึงดูดคือสิ่งที่คุณเป็นถ้าคุณเป็นคนที่เว้าแหว่งคุณก็จะดึงดูดคนที่เว้าแหว่งถ้าคุณเป็นคนที่อะไรล่ะยกตัวอย่างแล้วก็ได้ในในใน Facebook เนาะบางทีเนี่ยผู้หญิงบางหลายๆท่านผมเห็นเลยในในโปรไฟล์เขาจะแต่งตัวแบบนุ่งน้อยนุ่งน้อยห่มน้อยซึ่งแบบมันไม่ได้ผิดอะไรนะครับมันไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าด้วยความที่คุณ present แบบนั้นออกไปเนี่ยสิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามาก็จะเป็นผู้ชายที่สนใจแต่ไอสิ่งที่คุณเสนอออกไปเนี่ยสิ่งที่คุณ present ออกไปไม่ได้ว่ามันผิดนะครับถ้านั่นเป็นสิ่งที่คุณต้องการก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าผมจะบอกว่า ในระยะยาวแล้วเนี่ยเขาก็จะมองหาแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่คุณเป็น แล้ววันใดวันหนึ่งถ้ารูปลักษณ์คุณเปลี่ยนไป เขาก็จะจากคุณไปมันง่ายๆแค่นั้นนะครับ มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเนาะ แล้วก็เรื่องของ mindset เนี่ยที่ผมอยากจะยกตัวอย่างนะครับ เอ่อยกตัวอย่าง ถ้าคุณมีความมีความมีข้อจำกัดบางอย่าง มีความเชื่อบางอย่างว่าฉันอะไรล่ะ ไม่เคยฉันไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ฉันไม่มีนู่น ฉันไม่มีนั่น ฉันไม่มีโน่น ผมจะยกตัวอย่างคนคนหนึ่งซึ่งผมเคยให้คนที่เรียนในคลาสของวินนะครับ ดูมาแล้วนะครับ คือคนนี้ครับ คนนี้ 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 <laughs> ผมชอบมากเลยคนเนี้ย นิกวูยิชิตนะครับ นิกวูยิชิตเขาเป็นชายหนุ่มที่ ไม่มีแขนทั้งสองข้างนะครับ และไม่มีขาด้วย หัวใจอิ่มแดงโอเคจากจ่าวินตามสบายจ้ะขาก็ไม่มีนะครับ แต่ว่ามีนิ้วเท้าแค่สอง สองนิ้วนะครับ นิกวูยิชิตเนี่ยเขาไม่เอาข้อจำกัดของร่างกายเขามาเป็นอุปสรรค หรือมาเป็นข้ออ้างที่จะทำให้ชีวิตเขาเติบโต ในทางกลับกันเขากลับเอ่อเติบโตทางด้านจิตวิญญาณมากขึ้น เขาเป็นตัวแทนของเขาเป็นนักผู้สร้างแรงบันดาลใจระดับโลก ด้วยความเชื่อในเรื่องของพระเจ้านะครับ แล้วก็เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณด้วย แล้วคุณว่าคนอย่างนิกวูยิชิตนะครับ จะมีภรรยาหรือเปล่า ไม่ต้องเสียเวลาครับ เพราะผมบอกว่ามันไม่มีข้อจำกัดอะไรใดๆ นอกจากตัวคุณเองเนาะ นี่ครับ ภรรยาของเขานะครับ นี่ครับ ภรรยาของเขานะครับ ให้ดูชัดๆ สวยน่ารักมากเลยนะครับ เขาชื่อคุณคาเนเอะนะครับ คาเนเอะ นิกวูยิชิตเป็นเป็นสามีของคุณคาเนเอะ คาเนเอะเนี่ยเขาเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นกับฮาวายเนาะเขาเขาเจอที่ฮาวายนะครับ แล้วเขาก็แต่งงานกัน และณปัจจุบันเขามีลูกด้วยกันสองคนนะครับ ไม่รู้อายุเท่าไหร่ ผมก็ตามเรื่องแค่นี้นะครับ ผมจะบอกว่ามันไม่มีข้อจำกัดใดๆ ซึ่งการที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มกลุ่มนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำงานกันให้มากๆเลยก็คือสองเรื่อง สองเรื่องคือการ ปรับ mindset ปรับ mindset นะครับ ปรับ mindset แล้วก็เราอาจจะให้บางอย่างให้คุณไปทำเพื่อเป็น action ส่วน result result เนี่ยผลลัพธ์คือคุณจะได้เอง mindset กับ action เนี่ยเราจะช่วยกัน mindset เราจะช่วยแต่ action เนี่ยคุณต้องเป็นคนทำเองเยอะๆไอ้ mindset เราช่วย action คุณต้องทำเอง result คุณจะได้นะครับ แล้ว solution เนี่ยอันนี้เราจะกลับมาช่วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้เนาะเอาเป็นคร่าวๆประมาณนี้ สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำก็คือ อย่าเพิ่งไปคิดเยอะ อย่าเพิ่งไปคิดเยอะว่าตัวฉันเองมีข้อจำกัดนู่นนี่นั่น หรืออย่าง น้าของผมน้าสาวของผมนะครับน้าสาวของผมเขาอายุตอนนี้เขาเขาแต่งงานมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็กับคนไทยนะครับ กับคนไทย แล้วก็มีลูกสองคน แต่แล้ว อืมชีวิตแต่งงานของเขามันก็ไม่ไม่ราบรื่นไม่สมบูรณ์นะครับเขาหย่าร้างครับหย่าร้างแล้วก็ สามีก็ไม่ได้ช่วยแหละเออไม่ได้ช่วยเหลือไม่ได้ช่วยดูแลอะไรเลยนะครับ แล้วก็ น้าของผมเนี่ยน้าสาวผมก็ไปอยู่บินไปอยู่ที่เยอรมันแล้วที่นั่นนะครับเขาได้เจอชายหนุ่มรูปงามชายหนุ่ม <laughs> รูปงามแล้วก็ได้มีพอดีมีข้อความเข้ามาผมก็จะตัวดึงสมาธิไปนิดนึงนะฮะก็ น้าสาวของผมเนี่ย ก็สามารถจะไปมีชายหนุ่มรูปงามเป็นคนเยอรมันนะครับแต่งงานได้อีกครั้งหนึ่งโดยที่เขาไม่ได้แคร์เลยว่าคุณมีลูกติดหรือไม่มีลูกติดหรืออะไรก็ตามหรือว่าอายุเท่าไหร่แล้วณปัจจุบันเขาก็มีลูกคนใหม่ซึ่งเป็นลูกครึ่งซึ่งแบบสวยมากน่ารักมากนะครับตอนนี้เขาตอนนี้เขามีลูกเนี่ยอายุสี่สิบแล้วนะครับอายุสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบเอ็ดแล้วอายุสี่สิบ สี่สิบเอ็ดแล้วเพราะฉะนั้นมันไม่มีข้อจำกัดใดๆนอกจากตัวคุณเองเท่านั้นที่จะตั้งเงื่อนไขให้กับตัวเองนะครับ โอเคเนาะก็สำหรับวันนี้ก็คงมาไลฟ์สั้นๆแค่ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ผมมีงานเข้ามาตึ๊ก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 มันดึงดึงสมาธิไปนิดนึงก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนที่เข้ามาชมก็ไม่รู้มีใครบ้างนะครับใครยังอยู่อยู่บ้างเนี่ยเห็นชมกันเงียบๆเลยนะครับไม่ส่งเสียงกันเลยนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวไว้คราวหลังถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็ส่ง inbox เข้ามาได้เลยแล้วก็บางทีผมอาจจะมาไลฟ์กับพี่ตากับวินบ้างอะไรบ้างนะครับวันนี้ถือว่าเป็นแค่น้ำจิ้มคร่าวๆให้รู้จักว่าผมเป็นใครนะครับ <laughs> นิดนึงนะครับนิดนึงแล้วก็เออผมตัวผมเองเนี่ยตอนนี้ก็ทำเพจเรื่องเกี่ยวกับหนังสือนะครับเกี่ยวกับเอ่อรีวิวสรุปหนังสือมาให้อ่านนะครับเดี๋ยวผมจะ ผมจะลงอะไรดีล่ะ ลงลิงก์ของของเพจตัวเองให้แล้วกันนะครับไว้ไว้ที่ใต้โพสต์แล้วกันเผื่อว่าท่านใดสนใจนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบอ่านชอบเรียนรู้ชอบศึกษาความรู้นะครับ อ่าคุณคุณเจมี่นะครับหัวเราะมานะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่มาชมนะครับแล้วก็หวังว่าเร็วๆนี้คงจะได้มาไลฟ์แล้วก็เจอทุกคนด้วยกันอีกนะครับ บอกเลยว่ามีปัญหาหรืออะไรเนี่ยส่งเข้ามาได้เลยครับเพราะว่าทุกปัญหาของคุณเนี่ยมันเป็น จริงๆแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ในอนาคตอันใกล้ของเราเนี่ยมันก็ยัง การเดินทางในชีวิตคู่ของเรามันยังต้องมีเรื่องอีกหลายเรื่องนะครับที่เราต้องก้าวผ่านไปการที่ได้อยู่ตรงนี้แล้วก็ได้คุยกับคุณได้มีประสบการณ์ร่วมกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้เราเติบโตไปพร้อมๆกันเนาะน้องอึ่งมุกเข้ามาชมนะครับพี่กำลังจะปิดไลฟ์พอดีเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะครับไลฟ์สั้นๆแค่นี้นะครับขอบคุณมากๆครับทุกคนที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีครับ